หนูหนาวตอนนี้
คือว่าฮ้อนว่าหยัง
หนูหนาวมากเลยย่า
การที่จะไปตามพวกเราน่ะคุณ
คุณพ่อทานอะไรครับ
ทานอ่อมครับอ่อมเพียครับ
มา
เบิ่งดูพี่น้อง
ตอนนี้เป็นเวลาจะมุ่ง
กี่โมงแล้วน้องอาตี 4:54ครับพี่น้อง
ตี 4:54 ตี 5
ตอนนี้พ่อกำลังหิวข้าว
ป๊าด
ตุยล่าแล้ว
อืม
ปรับมาโอ้
กูทำความสะอาดจานเขา
คือว่าของคักแท้
เออแล้วเป็นซะดีๆ แล้วเสียดายแล้วก็สิกินมันเบิด
แซ่บเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
พี่โยมปากร้ายมาก พี่โยพูดให้พ่อดีดี
เนี่ยชอบว่าให้พ่อ
ใช่
ใช่ไหม
งงมาก
ใช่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 
ก็บ่ได้
เนาะ
มาน้ำพ่อเนี่ยมากว่าให้พ่อตลอดเลย
เนาะ
ไม่
เบิ่งดูพี่น้องครับ
บ่อา
เราต้องกินกับข้าวหรือว่ามีเอา
พี่โยอันนี้มันไม่อร่อยพ่อไม่กิน
ไม่อร่อยเดี๋ยวจะกินเอง
น้องอาจัดการ
อันนี้อาจจะการเป็น
ตอนนี้เราอยู่ที่
บ่กลัวมันล่ะ
นี่ไง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
สารคามครับลำชี
ร้านไหนนะ
ลำชีอย่าร้องไห้ครับ
ลำชีอย่าร้องไห้ ลำชีหนึ่งนะครับพี่น้องตามมาได้เด้อ
ตรงข้ามบิ๊กซีตาม
คุณพ่อพามาทานข้าวรอบดึกนะครับ
อร่อยลูก
ตอนนี้
ว่าเดี๋ยวกันสิแจ้ง
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ลูก
ตี 5
ตี 5ครับ
โอ้โห สมพอแล้วเนาะสมพอพ่อหิวข้าว
สมบอก
ก็เป็นเวลากินข้าวของเราครับ
แม่น
นี่เป็นซานดีแบบของเราครับ
กะปิ ปลากระเป๋านะ
รวม
กระเป๋าก็
<laughs> แม่น
มาเรา
อร่อยมากใช่ไหม
กินแล้วเราก็จะนอนดับ
เอาถามอีกคนว่าคือบ่หิว
อันนี้อ่อมม่ามนะครับ
อันนี้อ่อม
ความอร่อย
ม่าม
ม้าม
นี่ไงครับอ่อมม่าม
เป็นเครื่องในใช่ไหมครับพ่อ อันนี้ม้าม
สดร้อน
อือ
มากครับพี่น้องครับ
ร้อนมาก
ๆเอา จ้า
โอ้
สู้แล้วมาบูลลี่พ่อคือเว้านำเราดีๆแน่
<laughs>
ทุกคนมีแต่คนรักพ่อจริงๆนะจะบอกให้ฟัง
ใช่ไหม
ลูกทุกคนที่มากับพ่อไม่มีใครแบบว่าไม่เคยมีใครแกล้งพ่อมีแต่คนรักพ่อ
อืม
ใช่ลูก
พ่อรักหนูนะ พ่อต้องพูดประโยคนี้ พ่อรักหนูนะ
ลูกนะ
เรือลูก
<laughs> เลยลูก นี่นะครับพี่น้อง ไป
คนนี้ชอบมากเวลาลูกชอบไหม
เลยลูก
ชอบพ่อชอบตรงไหน
เดือลูก
เลยลูก
แล้วต้อง
เรือลูกเนี่ยตอนไหนเวลาไหน
อย่าให้ตั้งเว้าดิอย่าว่าอันตั้งเว้าว่าอันตั้งว่าเลยลูกให้เราตั้งเว้า
อืม
แล้วสิหลงเว้ามัน number one ครับนี่
มันเป็นเสียงวัฒนธรรมศาสตร์บ่
ผีไทยเข้าสิง
ว่าผีไทยสิมาก่อนแล้วลูกสิมา
เดือลูก
เลยลูก
อันจะว่าแต่
อืม
พ่อหน้ากล้องนี่เว้าไทยทันที
อืม
ใช่ไหมครับ
ก็งงนะ
นั่น
ก็แอบงงอยู่นะ
แอบงงใช่ไหมพ่อ
จริง ก็งง
ไม่ต้องแอบหรอกงงเลย
ก็งงพ่อ
อะไรอะ
เวลาหาหน้าว่างพูดไทยหรือไหมก็งง
เริ่มตักแล้ว
พูดไทยเลยไหม
เห็นกล้องนี่พูดไทยเลยเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
พูดไทยเลยไหม
พูดไทยเลยนะ
พูดไทยเลยไหม
เอาอย่าแกล้งพ่อ
พ่อ
ป้าเป้าไม่พูดนะป้าเป้าจะจับ
พี่ป๊อปคือเก่งคือเก่ง
ใช่จะจับ
ประเด็นคำว่า พ่อจะบกพร่องตรงไหนพ่อจะผิดพลาดตรงไหน
เขาจะไม่พูดไม่
ละเอียดมากใช่ใช่
ใช่
พี่ป๊อปก็จะไม่คนพูดแต่ว่าพี่ป๊อปจะเป็นคนที่เก็บข้อมูลต่าง
เก็บข้อมูลใช่
ใช่ เห็นไหมอืมแหมใจเย็น
แม่
ๆก็ไม่ได้คนเก่งพ่อเอา
เขาจะรู้หมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่พ่อ
แม่คนนี้
พูดไทยไหม
งงมากเลยนะครับ
เมื่อคืนนี้พ่อร้องเพลงผิดท่อนนะ
ใช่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 
<laughs>
งง
เอ้า
เพราะท่อนสุดท้าย
มากเลย
มันเป็นอย่างลูก
ต้องสิบนี่เออ
เอาแล้วก็มาลองท่อนซ้ำเหมือนเดิม
บ่อนพ่อท่อนพ่อ
เออ
มือสิบนิ้วประนมลงกลมใส่
ร้องท่อนเก่า แม่นมือสิบนิ้วท่อน
อืม มอง
ดนตรีจบแล้วนะ
มันเป็นซีบนิ้วขาคอวันท่ากลมใจสันดอก
พ่อผัดไปเอาผัดอันอหย่างก่อน
ดนตรีจบ
เออ
สิบนิ้วขา
แล้วนะแบบ
เออ
ของท่ากลมใส่
ไปจะไปเพลงอันที่สามแล้วนะ
ไม่แกร้องผิดแกร้องเอาอันท่อน
แกมาเอาท่อนบน
อ๋อเหรอ
กลางแกเอาท่อนกลางมาร้องอีกมันก็เลยไม่จบ
จริงๆว่าจะเป็นซิปนิ้วขาคอวันท่ากลมใจ
แม่น
ก็เป็น
อืม
บ่
ห้องอันแฟนภูขาแฟนเวลาสีพาพี่เขา
พูดจากบ่รู้สึกตัวตอนไหนรู้สึกตัวเอ้าดนตรีคือเป็นจังซี่เออ
บัดนี้จบ
เออ
แบบพ่อเป็นเบอร์เบอร์เบอร์เมื่อคืนเนี่ยพ่องง
ผมรู้
บ่
มากว่าพ่อ
บ่
ได้นอน
เบลอ
หนูนอนฟังอยู่แล้วเอ้าก็เลยเอ้า
ผมก็
ไม่ไม่
เอ้า
ตอนพ่อ
เหรอ
เอ้าเลยเนาะ
ตื่นขึ้นมาน่ะพ่อเป็นเบอร์เบอร์สมองไม่ปวดโปร่งเลย
คนเสือเนาะ
ใช่ไหม
มันง่วงนอนมากแล้วตื่นนอนขึ้นมายังเป็นเบอร์เบอร์อยู่
พักผ่อนน้อยพักผ่อนน้อย
พ่อเชื่อเลยว่าเห็นไหม
แทบไม่ได้นอนเมื่อคืน
ตอนที่ร้องอยู่ข้างล่างก็จะหลงนั่นน่ะ
ครับ
จะหลงทุกแก็บทุกเพลงเลยเนี่ย
อืม
หลายปีที่ผ่านมาพ่อก็เป็นแบบนี้เลยถามพี่อยู่เลย
บ่ได้
มาพ่อไม่หลง2 ปี 3 ปีมานี้
ไม่ พ่อต้องพักผ่อน
หลังโควิด
มือวานบ่ได้นอนหรอมือวานไหนพระทอดกฐินหรอกอะ
แม่น
บ้านนี่
เที่ยง
คุณพ่อพักผ่อน
ก็ออกมาเลย
ทอดกฐินแล้วเที่ยง
น้อยนะครับ
มันเป็นข้าวกระจิมเนาะมันแปลว่าพ่อไม่ได้นอนเลย
ใช่ครับ แล้วก็
แม่นครับ
ตื่น
เที่ยงอ่ะ
ตื่นกับมาบ่ายกับปึ๊บกับมางาน
อันเมื่อคืนนี้สว่างไม่ได้นอนสักหยิบ นะครับเมื่อคืนยังแห้งบุญนะ แล้วก็ตื่นมากอะจนเที่ยงเกือบเที่ยงจะได้ถิ่มหัวลง
ครับ อืม
มันเลยเป็นอาการ
เบลอ
ครับคนแบบคนวัยนี้นะลูก
เขาต้องพักผ่อน ต้องพักผ่อน
พ่อต้องพักผ่อนเยอะๆน
เพราะฉะนั้นทุก
อย่าบอกนะว่า
ะ
คนต้องเข้าใจพ่อห้ามว่าพ่อร้องเพลง
มีอายุ
ใช่แล้วเพราะจะพี่เป้า
คนที่อยู่ใกล้ตัวพ่อก็ต้องร้องเพลงพ่อให้อ่านทุกคน
อย่าจับผิดพ่อเข้าใจไหม
ใช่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 
เพราะฉะนั้นแล้ว
คนเต้นจับกลางต้องร้องได้หมด
<laughs>
เพราะฉะนั้นต้องตามเก็บเพลง
จริง
เออฟังไว้นะจับกลางนะครับ
ต้องแกะเพลง แดนเซอร์จับกลางนะครับทุกเซตนะครับที่อันนี้ก็
ใช่ครับ ที่อยู่ข้างพ่อก็ต้องจำเนื้อ
ต้องแกะเพลงเลยนะครับลมหนาวอยู่แล้วก็ชีวิตที่เรา
ใช่แล้ว
<laughs> รวมถึงเพลงชาด้วยนะครับ
ต้อง
ต้องช่วยพ่อ
ต้องต้องช่วยพ่อนะ
เพราะว่าชื่อเพลงตอนตั้งว่าชื่อลมหนาวโยนเดี๋ยวมันชื่ออิหยัง
เออทุกคนสงสัยว่าลมหนาวอยู่ที่จริงแล้วมันชื่อเพลง
ลมหนาวโยนจริงๆมัน
นี่
ว่าอะไร
ชื่อเพลงว่าอะไรครับพ่อ
มันบ่รู้จักที่เนี่ย
เออมันบ่แม่นชื่อลมหนาวโยนเด้มันชื่อเพลงอิหยังนี่ล่ะ
แมน มันชื่อเพลงว่า
จันภาษา
มันหนาฝนต้นหนาววะ ปลายฝนต้นหนาววะ
บ่ฮู้อิหยังภูพานภูพานเป็นอิหยังนี่จักอย่างนี่ล่ะ
ก็เป็นเพลงเปิดวีระพงษ์อ่ะ
อ๋
แม่น
มันเป็น 17
อ
17 ปี
ปีศิลปินภูไทย
สักอย่างหนึ่งนะครับอืมพี่น้องไปตามเบิ่งเด้อ
แต่มันกลับมาฮิตอยู่นะ
ครับ
มันเข้ากับเพลงของบิว
ใช่
สุริยา
พี่บิวก็โตนภูแล้วก็
ต้นผู
อันนั้นนังวือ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 
ลมหนาวโยนโตน เออ
ผู้มาก่อนผู้
ประมาณนี้
ใช่
มาก่อนเทรน
ผู้มาก่อน
ผู้มาก่อน
<chuckles> ผู้มาก่อน
ผู้มาก่อน
เทรนนะ
ผู้นำเทรน
ผู้มาก่อนเทรน
นะครับผมเอ้า
มันปีไหนที่เราอ่าน
พ่อควร อุ้ยปี
17
นานมาก
63กับ17 ปี
ปี สุวรรณหงส์โอ้ยบ่แม่นก่อน
ไม่ปีอะไร
บ่
ไม่ใช่ป
หลังสุวรรณหงส์
ี
วีทีแพรวาไง
ปีเวทียักษ์นี่แหละ
แดง
เวทีใหญ่
สีแดง 17 ปี
แต่งตอนแต่งตอนนั้นนั่น
พี่ปากเป้า
เวทียักษ์เป็นหงส์
พี่ปากเป้า ตรงนี้มันเยอะมากเลยหนวดพ่อผมก็เยอะแล้ว
พี่พ่อต้อง
2 วันนะพี่ปากเป้าไม่ถอน
พี่พ่อต้องหลกนะ
บ่เห็นหน้าที่แล้ว
อะไรนะ
หลก
โรคหนวด
ต้องหลก
ไม่2 วันแล้วพี่ปากเป้าไม่ได้ทำงาน
ครับ
ไม่คนอื่นไม่ผ่านโดยเฉพาะเนี่ยพี่ยิวนี่ห่วยมากประเภทโหลกขนน่ะ
หลก
ได้คิดตาบ่
ก็เอาอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ไหมพี่ยิวถอนหนวดให้พ่อหน่อย
จะมีตาบ่
ครับ
ก็เทิงเบาะลงเนาะเทิงรู้จักเทิงไหม
<chuckles> โอเค
เทิงเบาะลงเนี้ย
แปลไทยให้หนูน้อยอัน
ครับ
ก็ฟังเทิงเบาะลงพี่ยิวก็ถอน
ครับ
อย่างนี้ไหมตืดตืดตืดโดดมาฟังพี่ตืดตืดโดดเป็นพี่
เออ
เอาไหมมาเอ๊ะ เมื่อไหร่มันจะหมดสักทีก็เลยงงอะ
<chuckles>
งมนอนบ่เห็นหงเนาะ
ทำไมมันต้องทำละเอียดเราทำตัวนี้ตืดคอลกไปก็ยังลกก้าไหมเคยหลกก้าไหม
ครับค่อยๆทำ <chuckles>
เคย
เนี่ยทำไมไม่ทำเหมือนหลกก้าจะไปลกนี่ลกพุ่นลกพุ่นลกพุ่น
เอา ย้อนลุกเนาะหน้าบ้านเนาะบ่แม่นหน้าดำ
<laughs>
ก็ย้อนลุกมันได้นะก็แบบว่างั้นโกนมาดำใส่หม่องบางบ่ล่ะ
พี่ยิวพูดดังเกินไปร้านเขาหนึ่ง
งงมา
จริง
กงงมา
งงมากอ่ะ
ก
ๆดำหน้าบ้านเนาะแม่น
อา
ถอนหนวดก็นี่คือพอท่านพระเข้าปวงมาฟังนี่แหละพอท่านพระออกป
<chuckles>
มันบ่เห็นหุงเนาะ
วงมาฟังนี่เอ้า ก็คนที่นอนดูให้ทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าอึดอัดมาก
อืม
แล้วเมื่อไหร่มันจะหมด
<chuckles> เมื่อไหร่
แต่มันจะไม่หมดหรอกเอาสรุปก็คือไม่หมด
ไม่หมด <chuckles>
มันบ่เห็นหุงบ่เห็นหุง
พ่อก็มางมเองงมเอง
งงมากเลยพี่น้อง
มันไม่เห็นหุงไง